สวัสดีครับชาว YouTube แล้วก็ชาว Twitch ที่อยู่ตอนนี้ทุกท่านนะฮะ นี่คือคอนเทนต์ที่ไม่ได้ทำใน Twitch มานานมากแล้วนะครับ ไม่ได้ทำต่อ stream ก็คือการส่องการ์ดใหม่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็รวม recap เรื่องการส่องการ์ดใหม่ของการ์ดใหม่ที่เพิ่งออกในประมาณช่วงสัปดาห์หรือสัปดาห์ที่แล้วหรือสัปดาห์นี้แหละนะครับ ก็มี สอง เรื่องหลักๆ ก็คือการ์ดเอ่อ archetype ใหม่ของ tcg ที่ลง Duelist Nexus นะเดี๋ยวเรามาอ่านกันว่า archetype ใหม่เป็นอะไรบ้างนะครับสองก็คือพวก pack filler ครับ พวก จะบอก pack filler ก็ไม่ได้ยังไม่รู้ว่าความเก่งมันเป็นอะไรกัน พวกแบบการ์ดที่เอ่อเติมช่องให้เต็มแล้วกันนะครับ ในใน Duelist Nexus ครับของ tcg เนอะแล้วก็การ์ดใหม่ สอง ใบครับที่จะ ที่จะ spoil ที่ spoil ออกมาแล้วครับ ที่จะลงวางขายใน Age of Overlord ที่จะวางขายในวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต่ละใบกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากพวกเย็บเติมแพ็คให้เต็มก่อนละกันจาก tcg ครับ Duelist Nexus เนอะใบแรกครับ Sutomosaurus ครับ Sutomosaurus เป็น monster level สองครับธาตุดินเผ่าไดโนเสาร์ effect monster ตี ห้าร้อย ป้องกัน สี่ร้อย ครับ ในระหว่างที่เราควบคุม monster ไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเอ่อ monster ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเขาจะไม่สามารถเล็งเป้าการ์ดใบนี้เป็นเป้าโจมตีได้ครับ เราสามารถเล็งเป้าการ์ดใบอื่นหนึ่งใบครับ ที่เราควบคุมทำลายทิ้งนะครับผมฮะใช้สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของ Sutomosaurus ครับได้ turn ละครั้งครับ เอ่ออ่ะตั้งไปเป้าโจมตีไม่ได้ แล้วก็เล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบที่เราควบคุมทำลายได้นะครับ พอพอเป็นการ์ดแบบปกติแบบเนี้ย พอเลือกแบบเล็งเป้าการ์ดตัวเองแล้วทำลายเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบความคิดแรกคือไม่ค่อยดีนะ แต่กูลืมไปมึงเป็นไดโนเสาร์ <laughs> ลืมอันนี้ลืมจริงๆลืมไปเลยมึงเป็นไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ไดโนเสาร์มันเย็บ pop kill each other อยู่แล้วครับ มันฆ่ากันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นการนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบ alternative use ครับ ก็น่าจะมีแบบ มันอาจจะมี list แหละที่ใส่แบบเพื่อความแฟนซีหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันคือขั้นต่ำมันคือใส่เพื่อความแฟนซีอ่ะ ขั้นสูงสุดก็คือใส่ใน deck meta ประมาณนั้นแล้วกันนะ แต่ว่าดูทรงแล้วจะไม่น่าถึง meta ครับได้อยู่ที่แฟนซีมากกว่านะครับ ใบต่อมาครับ Finisterre ครับ Tower of the Necroworld ครับ เป็น monster level สิบธาตุน้ำเผ่าซอมบี้ครับ effect monster ตี หนึ่งพันป้องกัน สองพันแปดร้อย ครับ แต่ว่าชอบชอบ art มากเลย art มันสวยมากเลย ถ้าเราควบคุม monster level สิบ ครับ เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้ครับ ก็คือก็คือ Exceed level สิบ Turbo ใช่ไหมโอเค เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Finisterre ครับ Tower of Necroworld ได้ turn ละครั้งครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานครับ เราสามารถเล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน field ครับ การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกได้ครับ สามารถสั่งใช้งาน Finisterre Tower of Necroworld ได้ turn ละครั้งครับ อ่าเป็น Extender Level สิบนะฮะซึ่งจะไปเรียก <coughs> Gustav Max นะครับ แล้วก็อ่าเรียก turn ละครั้ง ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานครับ เป็น protection ให้การ์ดหนึ่งใบบน field ครับ ก็พวก deck rank สิบน่าจะใส่กันแหละ deck พวกแบบเอ่อเย็บเรียก rank สิบง่ายๆ อย่างเช่นพวกรถไฟหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็น่าจะใส่ใส่ได้แหละนะครับ เป็น alternative use นะแล้วก็เป็นการเพิ่ม protection ให้ด้วยนะครับสำหรับ deck rank สิบทั้งหลายนะครับ ก็ดูดีนะ มันดูไม่ได้โง่ขนาดนั้นทั้งสองใบเลยนะครับ มีมีวิธีใช้ที่อยู่ถูกที่ก็จะมีประโยชน์นะครับ ใบต่อมาครับ คุยเบล The Blade Dragon ครับ monster level เจ็ดธาตุมืดเผ่ามังกร Synchro Effect Monster ครับ ตี สองพันห้าร้อยป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ วัตถุดิบเป็น generic ครับ tuner หนึ่งตัวกับ non-tuner หนึ่งตัวขึ้นไปเนอะเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบ synchro ครับ สามารถเล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบบน field ทำลายได้ครับ โอเค โอเค synchro สำเร็จทำลายการ์ดหนึ่งใบครับ ดีละใช้ได้นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ครับถูกทำลายนะครับ เราสามารถเล็งเป้า monster ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวครับ monster ตัวนั้นจะไม่สามารถโจมตีได้ครับจนกระทั่งจบ turn ฝ่ายตรงข้ามครับผมใช้คุยเบลได้ turn ละครั้งครับ ดูโอเคนะ แบบเลเวลเจ็ด synchro ที่เอ่อเมื่อสเปเมื่อถูกอัญเชิญแบบ synchro ทำลายนะครับ ก็เรื่องการ synchro ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเห็นออกมาหลายครั้งและเห็นว่าค่อนข้างบ่อยนะครับแต่คือมันทำได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ก็เป็น alternative เหมือนกันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการ synchro turn ฝ่ายตรงข้ามครับเรียกคุยเบลมาทำลายหนึ่งใบนั่นแหละนะครับผมเป็น setup ที่ดีครับของดี ก็พอๆกับเอ่อเย็บ synchro แบบนั่นแหละสิบดาวก็เรียกบารอนนะครับ <laughs> หกบวกสี่นะฮะอันนี้ก็เป็นสี่บวกสามแทนนะครับ โอเคครับ ใบต่อไปครับ storage pod ครับ storage pod ครับ เป็น monster level หกธาตุมืดเผาเครื่องจักรครับ fusion effect monster ครับ ตี สองพันห้าร้อยป้องกัน สองพันห้าร้อย ครับ วัตถุดิบคือ Trifortressops ครับ หรือ Stego Cyber ครับ แล้วแล้วก็ monster เผ่าเครื่องจักรหรือเผ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวนะครับ พวกมึงเป็นใครกัน เรามาลองค้นหากันดีกว่า มึงเป็นใครกัน น่าจะเป็นการ์ดเก่าที่เคยออกในแบบ list ก่อนๆมั้ง Trifort รูปร่างหน้าตามึงแฟนซีมากเลยอ่ะ ไปหากันเองแล้วกันนะ มันน่าจะเป็นการ์ดที่ออกมาหลายหลายนานมาสักพักแล้วแหละนะครับ ไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ครับ ในระหว่างที่ monster ถูกเอ่อ monster ที่ถูกอัญเชิญจากสุสานอยู่บน field นะครับกูต้องมานั่งไล่เช็คอีกใช่ไหม ถ้าเกิด monster ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากมือครับ ในระหว่างที่การ์ดใบนี้อยู่บน field นะครับ ยกเว้นในช่วง damage step เนอะสามารถเล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบที่เราควบคุมครับ แล้วก็การ์ดหนึ่งใบที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมครับทำลายทั้งสองใบ ใช้ storage pod ได้ turn ละครั้งครับ เออมันคุ้มค่าสำหรับการเรียกใบนี้ไหม ต้องดูก่อนว่ามันเรียกง่ายแค่ไหนแล้วกัน ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเรียกออกมาได้แล้วเนี่ย ก็ เอ่อมี protection ให้ตัวเองนะ แล้วก็ มีการ ทำลายการ์ดตัวเองกับการ์ดฝ่ายตรงข้ามครับ ซึ่งการทำลายการ์ดตัวเองใน deck ไดโนเสาร์ก็เรื่องปกติอย่างที่เคยบอกไปนะครับ แล้วก็การ์ดหนึ่งใบของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นโบนัสแล้วกันนะก็ดูกลางๆนะ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่มาก แต่ต้องดูว่าเรียกยากแค่ไหน ถ้าเรียกยากมากก็ไม่ดีอะ <laughs> นะครับผม ใบต่อไปครับกับดักใบสุดท้ายครับที่ spoil มา Synchro Force Back ครับ เป็นกับดักปกติเนาะสามารถเล็งเป้า monster บน field ครับ ตาม จำนวน monster synchro ที่ชื่อต่างกันที่เราควบคุมครับ เอากลับขึ้นมือนะครับ จะใช้สั่งใช้งาน Synchro Force Back ได้ turn ละครั้งครับ เล็งเป้า monster บน field ตามจำนวน monster synchro ที่ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ ส่งกลับขึ้นมือก็คือ ถ้ากูมี synchro แบบหลายหลายตัวกันที่ชื่อไม่ชื่อต่างกันเนี่ยก็คือมึงเปิดเปิดใบนี้ก็เอากลับขึ้นมือแบบรัวๆได้เลยใช่ไหมแล้วก็ทำเกมใช่ไหม นี่มัน <laughs> มัน จะถามว่ามันทำอะไรได้ดีไหมมันทำได้ดีนะ แต่ว่ามันเป็นการ์ดแบบการ์ด turn สี่อ่ะ การ์ด turn สาม turn สี่อ่ะเพราะว่า turn แรกใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นกับดักนะครับ turn สองก็ turn สองก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้แหละ แต่เป็นพวกแบบเอ่อขัดฝ่ายตรงข้ามแทนนะครับ ก็คือถ้าเราจะได้ใช้ประโยชน์แล้วแบบเปิดไอ้นี่เด้งขึ้นมือแล้วตีทำเกมแบบตีจบเกมอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นแบบ turn สามเป็นต้นไปนะครับ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วกัน เป็นแบบ mass removal ที่ไม่ได้แบบทำอะไรมากนะครับ ก็คือปกติถ้าเกิดมีบอร์ดแบบ synchro หลายชื่อไม่เหมือนกันมึงก็น่าจะชนะแล้วล่ะนะ อันนี้ก็คือทำให้ชนะมากขึ้นแล้วกันนะนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ต่อไปครับ Archetype ใหม่ครับจาก tcg เนอะ Tristina ครับ ที่จะวางขายใน Duelist Nexus นะครับ ใบแรกครับ Sentinel of the Tristina ครับ เป็น Monster Level สามธาตุลมเผ่า Aqua นะครับ Effect Monster ตีพันสองป้องกันพันสี่ครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่อยู่ในมือหรือสุสาน ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรือสุสานครับ และเราควบคุม monster Tristina ธาตุแสงนะครับ เราสามารถอัญเชิญเวสเซการ์ดใบนี้ได้ครับ ต้องดูว่าธาตุแสงอยู่ไหนนะครับ ธาตุแสงตอนนี้เห็นใบเดียวครับ คือ Boss Monster นะครับ <laughs> โอเค Extender เมื่อมี Boss Monster นะครับ เราสามารถเล็งเป้า Monster Tristina ครับ หรือการ์ดที่คว่ำหน้าหนึ่งใบครับ ที่เราควบคุมทำลายครับ จากนั้น search Tristina จาก deck ขึ้นมือครับ สั่งใช้งาน Sentinel ได้ turn ละครั้งเนอะก็ดูดีครับ เล็งตัวเองได้นะครับ แล้วก็เล็งการ์ดก็คือหมอบกับดักหมอบเวทกับดักไว้หนึ่งใบทำลายแล้วก็ search ก็ได้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็น searcher ที่ทำได้ตามมาตรฐานของ searcher แล้วกันนะ ใบต่อมาครับ Hound of the Tristina ครับ เป็น monster level สี่ธาตุดินเผ่า Aqua ครับ Effect Monster ตีพันแปดป้องกันเจ็ดร้อยครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรือสุสานครับ ในระหว่างที่เราควบคุม Tristina ธาตุแสงครับ สามารถเชิญเป็นเสกการ์ดใบนี้ได้ก็คือนั่นแหละเรียกยากพอกัน อ๋อ พวกไออันนี้ก็เวลสิบนะพวกเวลสิบนะครับ น่าจะเป็นธาตุแสงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นธาตุแสงลืมไปเลย โลโก้ไม่ชัดนะฮะ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของ Hound of Tristina ได้ turn ละครั้งครับ Monster Tristina สามารถสั่งโจมตีโดยตรงได้ครับ ในตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามครับ ควบคุม monster ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่นะครับ ก็คือ Book of Moon Attack Directly นะครับ ก็ดูก่อนว่ามันเออ deck นี้ทำให้มอนคว่ำหน้าต้านป้องกันได้ง่ายแค่ไหนนะครับ ก็คงไม่ใช่ว่าแบบใส่ Book of Moon ใน deck นี้เพื่อที่จะแบบเพิ่มเพิ่มเงื่อนไขนี้ได้หรอกนะ มันมันเป็นไปได้แหละ แต่ว่ามันอยากให้มันถึงต้องเป็นขั้นนั้นเลยเป็นแบบเป็นทางเลือกเดียวมันควรจะมีทางเลือกอื่นด้วยนะครับ ใบต่อมาครับ Demigod of the Tristina ครับ เฮ้ย มีคำว่า God ในการ์ดได้แล้ว Monster Level สิบธาตุแสงเผ่า Aqua ครับ Effect Monster ตี สองพัน ป้องกันศูนย์ครับ ถ้าเราควบคุม monster ติดชื่อ Tristina ครับ เราสามารถออกไม่ต้อง monster ก็ได้ครับ ถ้าเราควบคุมการ์ดติดชื่อ Tristina ครับ เราสามารถอัญเชิญเวสเซการ์ดใบนี้จากมือได้ครับ จากนั้นเราสามารถ search กับดักเวทกับดัก Tristina จาก deck ขึ้นมือได้ครับ ก็คือเรียกง่ายกว่าที่คิดนะฮะมอนไอพวกมอนดาวสูงๆ อย่างน้อยก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกง่ายกว่าที่คิดนะฮะแค่ควบคุมการ์ดทริสติน่าก็ special ได้แล้วนะครับ ก็สามารถ special Sentinel ต่อหรือว่า special ฮาวต่อได้เลย เพื่อรำ combo ต่อได้ครับ แล้วก็ search เวทกับดักทริสติน่าด้วยคล้ายๆเอ็มเพนนะฮะที่เราเพิ่งเจอเมื่อไม่นานมานี้ ในช่วง turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเราควบคุม Crystal God Tristina ครับ ซึ่งก็คือน่าจะไปข้างล่างนี่แหละนะครับ Quick Effect ครับ เราสามารถเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพโจมตีป้องกันของ monster ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เป็นคว่ำหน้าต้านป้องกันนะครับ ก็คือ Book of Moon แบบหมู่นะครับ จากนั้นเราสามารถส่งการ์ดที่หงายหน้าบน field ฝ่ายตรงข้ามทุกใบลงสุสานได้นะครับ เราสามารถสั่งใช้งาน Demigod ได้ turn ละครั้งครับ ก็คือถ้าเราควบคุม boss monster เนี่ย Book of Moon หมู่ แล้วก็การ์ดที่หงายหน้าทั้งหมดก็ลงสุสานไปนะครับ คล้ายๆกับไอ้กับดักที่เคยออกจากทีออกมาใน tcg แล้วครับดารุมาดองนะถ้าใครจำไม่ได้ก็ นั่นแหละครับ มันไม่มีใครใช้นะครับ ก็เลยจำไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ยากอะไรนะครับ ก็ดูดีนะ ก็พ่วงกับอันนี้ก็คือตีโดยตรงได้เลยใช่ไหมแล้วก็ตีอันนี้ก็สองพันกับอีกพันแปดนะครับ มันเป็นดูเหมือน deck แบบ โอ ที เค turn เป็นแบบ set up turn แรกแล้วก็ไม่ฝ่ายตรงข้ามเล่น turn สองแล้ว โอ ที เค turn สามอะไรประมาณนั้นนะครับ ใบต่อมาครับ Crystal God Tristina ครับ เป็น Monster Level สิบธาตุแสงเผ่า Aqua ครับ Effect Monster ตี สองพันป้องกัน สามพัน ครับ ในช่วง main phase ครับ เราสามารถ เอ่อเปลี่ยน monster ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามครับ เป็นคว่ำหน้าต้านป้องกันได้ครับ อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนกับตัวข้างบนครับ แต่ว่าใช้ได้ใน turn ตัวเองนะครับ จากนั้นเราเออเหมือนกันครับ ทั้งสองตัวทำทำคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ส่งการ์ดที่หงายหน้าบน field ฝ่ายตรงข้ามลงสุสานนะครับ ทั้งหมดเนาะ ถ้าการ์ดใบนี้ที่เป็นเจ้าของ ถ้ามีเราเป็นเจ้าของเนี่ย <laughs> ถูกส่งถูกทำลายโดยการ์ดฝ่ายตรงข้ามครับ เอ่อ ก็เหมือนกับเอฟเฟกต์ข้างบนนะ ก็คือถ้าเกิดอ่ะในช่วง main phase สั่งใช้งานได้ ก็คว่ำล้างสนามหมู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดถูกทำลายจากการ์ดฝ่ายตรงข้ามในระหว่างที่เราเป็นเจ้าของนะครับ ก็คว่ำล้างหมู่เหมือนกันนะ ก็เป็น boss monster ที่ดูค่อนข้างที่จะ <coughs> ทำทำงานได้หนักหนาและรุนแรงนะครับ เหมือนเหมือนดารุณาดอออกมาไม่ดีก็เลยทำแบบทั้ง archetype นี้ออกมาเลยนะครับ ก็ประหลาดดีเนาะ อ่ะต่อไปครับมีเวทกับดักสามใบนะครับใบแรกครับ Divine Domain Batistina ครับเป็นเวทมนต์ field ครับ ในช่วง main phase ครับเราสามารถส่ง Tristina Monster ครับจาก deck ลงสุสานได้ครับจากนั้นถ้าเกิดผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามควบคุมการ์ดที่หงายหน้าอยู่สามใบขึ้นไปนะครับเราสามารถใช้แบบพิเศษ Crystal God Tristina จับจากมือหรือ deck ได้ครับสามารถสั่งใช้งาน Divine Domain Batistina ได้ turn ละครั้งครับถ้าการ์ดใบนี้ที่อยู่บนโซน field นะครับจะถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝ่ายตรงข้ามครับเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Tristina จาก deck หรือสุสานได้เนอะ มึงโหดจังวะ ขออ่านอีกทีนะในช่วง main phase ส่ง Tristina จาก deck ลงสุสานนะฮะโม่ แต่ว่าโม่ทำไมไม่มีตัวไหนติด ออกมา special จากมันไอพวกนี้มัน special จากสุสานได้นะจากมือหรือสุสานครับก็โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ ก็ feel คล้ายๆ search ขึ้นมือแหละแต่ว่าเออกากกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเรา activate ใน turn สองนะครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามควบคุมการ์ดสามใบหรือมากกว่าที่หงายหน้าอยู่นะครับสามารถ special boss monster ออกมาได้เลยแล้วก็นั่นแหละ activate ใน main phase เราแล้วก็แม่งคว่ำหมู่ล้างสนามหมู่นะครับแล้วก็ตีโดยตรง อันนี้ไม่ได้ตีโดยตรงนะตีโดยตรงจาก Demigod นะครับ Demigod ทำให้ไม่ใช่ Demigod ด้วยเออฮาว ฮาวทำให้ตีโดยตรงได้เนาะ ก็ดูมี line combo ที่ถ้าเกิดติดก็ดูค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกทำลายนะครับด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝ่ายตรงข้ามสามารถ special Tristina จาก deck หรือสุสานได้นะครับก็คือ สามารถ special อีอี Crystal God หรืออีตัวไหนก็ได้ครับในสี่ตัวนี้ออกมาได้นะครับซึ่งก็ดูดีทั้งสี่ตัวนะครับ ดูดูค่อนข้างจะมีความหวังเนอะเป็นการ์ดแบบล้างสนามนะครับแต่ว่า จะตายเพราะ negate ตายเพราะ impermanent หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ก็ก็คงแบบสัก deck หนึ่งมันก็คงจะตายเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วล่ะนะน่าจะเป็นปกตินะครับ ต่อมาครับเวทต่อเนื่อง Breath of the Tristina ครับในช่วง main phase สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Tristina ครับนอกเหนือจากการอัญเชิญแบบปกติได้นะครับ แล้วก็สามารถเล็งเป้า monster หนึ่งตัวที่เราควบคุมครับหรือว่าถ้าเราควบคุม Monster Tristina ธาตุแสงครับสามารถเล็งเป้า monster ที่หงายหน้าอยู่บน field แทนได้นะครับก็คือของของฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ เปลี่ยน monster ตัวนั้นเป็นคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับจากนั้น search Tristina จาก deck ขึ้นมือครับยกเว้น Breath of the Tristina ครับสั่งใช้การ Breath ได้ turn ละครั้งครับ ก็เป็นการ์ดที่ set up ก็ดูโอเคนะเป็นการ์ดที่แบบ normal summon เพิ่มได้หนึ่งครั้งแล้วก็สามารถ search Tristina จาก deck ขึ้นมือได้นะครับการ์ดด้วยนะไม่ใช่ monster นะ ก็ ดู deck deck นี้ดู set up ง่ายมากเลยมันแบบ set up พวกแบบทำ โอ ที เค turn สองอะไรเงี้ยโคตรค่อนข้างง่ายนะครับ เหลือแค่ทำให้แบบตีได้หลายทีอ่ะ ต้องดูว่ามันมีปะมันไม่น่าจะมีใบไหนที่ทำให้ตีได้หลายทีเนาะ มันมีแค่ทำให้แบบเอ่อตีข้ามตัวที่ตั้งป้องกันไปเลยนะครับ สามารถ special เทรสติน่าจาก deck หรือสุสานได้ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เวท field เอออันนี้แหละ search ขึ้นมือนะครับ ก็ดีนะเวทก็ดูดีนะ แล้วก็กับดักครับ กับดักต่อเนื่อง Sign of the Tristina ครับ สั่งใช้งานด้วยการเล็งเป้า monster ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวครับ อัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้เป็น effect monster ครับ เป็น monster เผ่า Aqua ครับธาตุแสงตีเลเวลสิบครับตีศูนย์ป้องกันศูนย์อ๋อ เปิดก็คือถ้าเกิดจั่วไม่ได้อีมอนนี่ก็คือเปิดกับดัก แล้วก็ special มอนแล้วก็สั่งใช้งานพวก special ตัวเล็กแทนได้ครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็ด้วยเอฟเฟกต่อไปนี้นะครับ ก็คือ B effect ด้วยนะครับ เป็น effect monster นะครับ ในช่วง turn ฝ่ายตรงข้ามครับ เอ่อ เมื่อการ์ดที่เราเล็งเป้าไว้ ที่เราเล็งเป้าด้วยเอฟเฟกตรงเนี้ยครับ ออกจาก field นะครับทำลายการ์ดใบนี้ครับ แล้วก็ในช่วง turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกนำออกจาก field ทำลาย monster ทำลายการ์ด monster ตัวนั้นนะครับ ก็คือเราสามารถแบบ ก็คือมันก็จะเป็นผูกผูกกันระหว่างเราฝ่ายตรงข้ามอ่ะเนาะ <coughs> โอเค ดูโดยรวมแล้ว setup ถ้าเกิดติดก็เป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเรื่องการ Book of Moon หมู่ ในเรื่องของการแบบรำ combo turn สองแบบเราจะรำอ่ะแล้วเราโดน Book of Moon อ่ะแม่งก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะสำหรับแบบบาง deck นะครับ ที่ไม่ใช่แบบฟิวชั่นกับ ritual เนี่ยก็ แล้วก็เป็นเรื่องการ Book of Moon ก็คือการ negate effect เป็นในตัวอยู่แล้วนะครับทำให้ใช้เอฟเฟกไม่ได้หรอกเพราะมันคว่ำอ่ะเนาะก็ดูดีนะ ดูมี potential นะ แต่ว่าเอ่อต้องรอของ support ให้มากกว่านี้สักนิดนึงแล้วกัน มันถึงจะแบบค่อนข้างที่จะเล่นได้นะตอนนี้การ์ดยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับผม โอเค เราดูการ์ดใหม่จาก ocg ที่เพิ่ง spoil เมื่อเมื่อวานกับวันนี้นะครับสองใบกันดีกว่า เมื่อวานอันนี้น่าจะ spoil เมื่อวานเนาะเพื่อนรัก I:P ครับ เอส พี Little Knight ครับ ซึ่งดู art ก็น่าจะรู้แล้วครับ รับปาทิโยมารุนั่นเอง S Force รับปาทิโยมารุนะครับเผื่อใครไม่รู้จักนะเป็นการ์ด S Force นะครับ น่าจะรู้จักดีเวลสองตัวเล็กๆที่มันชุดเหมือนกันเลยสีโทนเดียวกันนะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าเป็น target ใหม่ของ I:P นะครับ ที่มาแทนยูนิคอร์นแล้วก็สามารถเรียกใน stride ได้ครับ เพราะเป็นลิงก์สองนะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกกันนะครับ เอส พี Little Knight ครับ เป็น monster link สองธาตุมืดเผ่านักรบ link effect monster ครับ ตีพันหกนะฮะ เยอะกว่า I:P ทั้งสองเท่าเนี่ย ลิงก์ชี้ไปทางซ้ายขวานะครับ ก็ชี้ข้างๆนะครับ วัตถุดิบเป็น monster effect สองตัวนะครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกที่ หนึ่ง และ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบลิงก์ด้วยการใช้ Monster Fusion Synchro Xyz หรือ Link ครับ เป็นวัตถุดิบ เราสามารถเล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบบน field หรืออยู่ในสุสานครับ banish ทิ้งได้ครับ จากนั้น monster ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งเอ้ย monster ของเราครับจะไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้ใน turn นี้ครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น target ใหม่ target อีกอีก option หนึ่งสำหรับ I:P Masquerena เนอะเพราะว่าถ้าเกิดใช้ I:P Link ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเป็น เอส พี เนี่ยก็สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ด้วยการ banish การ์ดหนึ่งใบบน field ซึ่งก็นั่นแหละยูนิคอร์นก็คือการการเอาเข้า deck การเอากลับเข้า deck เนอะเป็นลิงก์สามนะครับ อันนี้ก็สามารถเล็งเป้าบน field banish นะครับ ก็ทำงานได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันและกันคล้ายๆกันเนอะแต่ว่าอาจจะกากกว่านิดนึงเรื่องถ้าถามผมนะเรื่องระหว่างเลือกการ banish กับเอากลับเข้า deck ผมว่าเอากลับเข้า deck น่าจะดีกว่านะ แล้วก็เอฟเฟกที่สองครับ เมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกครับเอ่อเอฟเฟกความเร็วสูงครับ สามารถเล็งเป้า monster สองตัวบน field ครับ รวมเอ่อ monster หนึ่งตัวของเราอย่างน้อยครับ banish ทั้งคู่ครับจนกระทั่งจบ end phase นะฮะ อืม ก็คือเอฟเฟกแรกอะอะถ้าสมมติใช้ P เรียกก็ได้ชัวร์แล้วก็เอฟเฟกที่สอง Quick Effect ก็คือเอ่อใช้ได้อยู่แล้วครับ เพราะมันเป็น Quick Effect แล้วใช้ turn ฝ่ายตรงข้ามได้อยู่แล้วครับ ก็สามารถ banish มอนฝ่ายตรงข้ามได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็แลกกับของเรานะครับ banish ตัวเองได้ด้วยนะครับ ดูดีนะ แถมถ้าเกิด banish ตัวเองใช่ไหม end phase ก็จะกลับมาอยู่ใน main monster zone แล้วมันก็จะมันก็จะชี้ซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ถามว่าทำให้ boost ได้ดีนะ เฮ้ย ดูค่อนข้างเก่งนะ ดูโอเคเลยอะ เอส พี Little Knight ดูเป็นแบบลิงก์สองที่ดูดีครับ แล้วก็น่ารักด้วยครับ เออเรามีทาสการตลาดของ Age of Overlord นะครับ ผมจะผมจะเปิดให้ได้อีนี่ให้ได้นะครับ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะซูเปอร์ขึ้นไปนะ <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะครับ ต้องเป็นแบบซูเปอร์หรือขั้นต่ำซูเปอร์หรือ ultra นี่แหละ ต้องมีแน่ๆครับ อยากได้อะอยากได้ มันน่ารักอะเราจริงๆอะเราชอบ เราอยากเล่น S-Force มากเลย มันเป็นธีมที่แบบดูน่าสนใจอะแต่ว่า เนื่องจากเราได้รู้รู้ค้นพบความจริงนะครับ ตอนที่เรามาเล่นได้สักพักหนึ่งว่าใน meta ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่เนอะก็เลยผมรออยู่นะ ผมอยากเล่น S-Force จริงๆนะ <laughs> น่ารักอะชอบจิโอมารุด้วยทั้งทั้ง archetype ครับชอบจิโอมารุที่สุดแหละ โอเคครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับใบสุดท้ายที่เพิ่ง spoil วันนี้เลยนะครับ Dark Hole Dragon ครับ <laughs> แหมชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าเอามาจากอะไรนะครับ Dark Hole Dragon มี Mirror Force Dragon แล้ว อันนี้ก็ใบต่อไปครับ Dark Hole Dragon นะฮะเป็น monster เผ่ามังกรเอฟเฟกต์ธาตุมืดเลเวลแปดตี สามพันป้องกัน สองพัน ครับ สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง และ สอง ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกต์แรกครับ ถ้าเกิด monster ที่อยู่บน field ครับ จะถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดที่ไม่ได้ target นะครับ ก็อย่างเช่นไลเกคิ Black Hole อะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ Torrential Tribute ครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากสุสานได้ครับ หรือเอ่อถ้าเกิด special จากสุสานก็คือ ถ้าเกิดอยู่อยู่ในสุสานตอนที่มอนถูกทำลายครับ หรือว่าอยู่บนมือนะครับ ก็สามารถ special จากมือได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละถ้าโดนล้างสนามไปสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเกิดโดนล้างบอร์ดไปสักทีหนึ่งโดน Lightning Storm โดนไลเกคีโดน Dark Hole อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถ special Dark Hole Dragon ลงมาจากจากมือได้นะครับ หรือว่าจากสุสานเนาะ แล้วก็เอฟเฟกที่สองครับ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษครับ สามารถ search Dark Hole จาก deck ขึ้นมือครับ ในช่วง end phase ของ turn นี้ครับ ก็อ่ะเข้ามา turn เราก็ได้แหละ ถ้าเกิดแบบเข้ามาแบบ turn สาม turn เราอะไรอย่างงี้ก็ได้แหละ อ๋อ แล้วก็อธิบายเรื่องเอฟเฟกต์หนึ่งนิดนึงก็คือก็คือกันโดนแบบ <laughs> กันโดนแบบเออกูไลเกคีมึงไปทีนึงแล้ว แล้วไอ้นี่อยู่บน field อยู่แล้ว ก็คือมันมันจะถ้ามันถูกทำลายมันจะไม่กลับมานะ มันจะไม่ติดนะ มันต้องอยู่ในสุสานอยู่แล้วนะครับ ถึงจะกลับมาเนอะก็อันนี้ search Dark Hole ครับ แล้วก็เอฟเฟกที่สามไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกนะครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มัน protect ไว้อยู่แล้วนะครับ <laughs> มันไม่ถูกทำลายการ์ดเอฟเฟกอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดอ่ะ turn ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมล้างสนามของเราด้วยแบบไลเกคีอะไรเงี้ย ก็ทำลายแล้วก็ Dark Hole Dragon ก็จะลงมา end phase search Dark Hole แล้วก็ turn สามก็สามารถแปะ turn กลับมา turn เราก็สามารถใช้ Dark Hole ใส่ monster ของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ โดยที่เราสามารถยัง keep Dark Hole Dragon ไว้อยู่นะ แต่ว่าเอาจริงๆไหมมันมันเป็นการ์ดกิมมิกแหละ <laughs> แต่ว่าชอบ art อะมันเท่ Dark Hole Dragon เลยนะมันมังกรออกมาจาก Dark Hole เลยนะ Dark Hole เลยนะแต่ เอส พี ดีกว่า จริงๆ น่ารักกว่านะครับ โอเค จบไปแล้วสำหรับการรีวิวการ์ดใหม่ครับ คือ คืออันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีการ์ดใหม่ที่ spoil ในแบบ ocg Live เมื่อวันก่อนเนอะเมื่อแบบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มี spoil เพียบเลย แต่ว่าอันนั้นเราจะไม่อ่านแล้วเพราะว่า เราไม่เราไม่ค่อยได้รู้การ์ดแนวๆนั้นเท่าไหร่ครับว่าเรื่อง deck มันทำอะไรได้แล้วกันเนอะอันนี้ก็ ไม่ได้อ่านเสียใจนะจ๊ะโอเค ก็ขอฝากนะครับ ช่องนี้ต่อๆไปด้วยครับ ก็ถ้าใครชอบครับ ก็กด Subscribe ครับ กดตาม follow ใน Twitch ครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ